ว่าที่สสก้าวไกลอดีตคน ITV เปิดเอกสารสมัยเป็นพนักงาน ITV ระบุชัดเลิกกิจการธุรกิจสถานีโทรทัศน์ ITV นับแต่วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ จากกรณีที่รายการข่าวสามมิติได้ออกมาเปิดคลิปการประชุมผู้ถือหุ้น ITV ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งพบว่าบันทึกการประชุมที่มีการเผยแพร่เป็นเอกสาร ไม่ตรงกับการประชุมที่มีการถ่ายทอดผ่านอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งหนึ่งในผู้ถือหุ้น ITV ที่มีสิทธิ์เข้าฟังได้บันทึกคลิปเอาไว้ โดยได้มีการเผยตอบคำถามถึงสถานะของบริษัท ITV ว่ามีการดำเนินงานเกี่ยวกับสื่อหรือไม่ โดยในคลิปพบคำตอบว่า ตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใดๆครับ ก็รอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อนนะครับ แต่เมื่อลงในบันทึกการประชุมถูกบิดเบือนกลายเป็น ปัจจุบันยังดำเนินกิจการอยู่ ตามวัตถุประสงค์ของบริษัทและมีการส่งงบการเงินและยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลตามปกติ ล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเอกราชอุดมอำนวยว่าที่สสก้าวไกลเขตดอนเมืองอดีตพนักงาน ITV ITV โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเอกราชอุดมวงนุย เอ็ม เอฟ พี เปิดเอกสารลับเฉพาะ แจ้งการเลิกจ้างพนักงาน ITV โดยในเอกสารพบว่ามีข้อความสำคัญว่า เนื่องด้วยสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี สปน.ได้บอกเลิกสัญญาเข้าร่วมงานและดำเนินการสถานีวิทยุโทรทัศน์ระบบ ยู เอส เอฟ ระหว่างสปน.และบริษัท ITV จำกัด มหาชน บริษัท เป็นเหตุให้บริษัทไม่สามารถประกอบกิจการและดำเนินธุรกิจสถานีโทรทัศน์ ITV ต่อไปได้ตามกฎหมาย และทำให้บริษัทต้องยุติการประกอบธุรกิจสถานีโทรทัศน์ตั้งแต่วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นไป ขณะที่นายเอกราชได้มีการระบุข้อความว่าในฐานะอดีตคน ITV ผมสะเทือนใจ ITV ตกเป็นเหยื่อทางการเมืองอีกครั้ง ผมทำงานที่แรกก็ที่ ITV เริ่มต้นจากเป็นนักศึกษาฝึกงาน โต๊ะผู้ประกาศข่าวของสถานีโทรทัศน์ ITV เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จากนั้นได้บรรจุเป็นพนักงานประจำของสถานีในตำแหน่งครีเอทีฟ รายการร้ามชามยามเช้า จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตนเองได้ย้ายมาอยู่ที่ฝ่ายข่าว ITV รับผิดชอบโต๊ะข่าวสังคม รายการข่าวเที่ยงไวทีนจนกระทั่งสถานีโทรทัศน์ ITV ถูกยกเลิกสัญญาสัมปทานในวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในสมัยรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ผมต้องตกงานเหมือนกับพนักงาน ITV นับพันคน ก่อนที่ผมจะทำงานด้านสื่ออีกระยะ ไปประกอบธุรกิจส่วนตัวเคลื่อนทางการเมืองในฐานะคนอยากเลือกตั้ง และได้มาทำงานการเมืองกับพรรคก้าวไกล แต่เมื่อผมได้รับเลือกเข้ามาทำหน้าที่สสเขตดอนเมืองของพรรคก้าวไกลและจะทำหน้าที่เพื่อโหวตให้ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีตามที่ประชาชนให้ความไว้วางใจเลือกผมมาทำหน้าที่นี้และพรรคก้าวไกลได้คะแนนเสียงมาเป็นอันดับหนึ่ง มากถึง สิบสี่ ล้านเสียงแต่กลับกลายเป็นว่าประเด็นหุ้น ITV ของคุณพิธากลับถูกนำมาใช้ในทางการเมือง ซึ่งผมไม่ได้ปฏิเสธการตรวจสอบตามสิทธิในรัฐธรรมนูญและกฎหมาย แต่ในฐานะอดีตคน ITV รู้สึกเจ็บปวดที่ครั้งหนึ่ง ITV เคยตกเป็นเครื่องมือทางการเมือง จนกระทั่งต้องปิดตัวลงไปและครั้งนี้การที่หุ้น ITV ซึ่งเคยเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่ประชาชนและนักลงทุน สามารถซื้อหุ้นได้อย่างเปิดเผยมีผู้ถือหุ้นนับหมื่นรายและถูกพักการซื้อขาย รวมทั้งยุติการเป็นสถานีโทรทัศน์หรือทำธุรกิจสื่อตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีสมัยพลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์มีมติให้ยกเลิกสัญญาสัมปทานเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือกว่า สิบหก ปีแล้ว ส่วนหุ้นก็หยุดการซื้อขายมายาวนานจนออกจากการเป็นบริษัทจดทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การดำเนินธุรกิจเป็นเพียงการต่อสู้คดีตามกฎหมายเท่านั้นมีรายได้จากดอกเบี้ยเงินต้นที่ ITV เคยประกอบกิจการเท่านั้น แต่ขณะนี้กลับมีความพยายามที่จะทำให้ส่งผลในทางที่ไม่เป็นคุณกับนายพิธา นอกเหนือจากการตรวจสอบตามสิทธิและกฎหมายมีการแก้ไขเอกสารต่างๆ เพื่อยังทำให้เห็นว่า ITV ยังทำธุรกิจสื่อ รวมทั้งมีการทำหนังสือไปยังศาลปกครองสูงสุดเพื่อเร่งรัดคดี ITV ให้ตัดสินภายในเดือนนี้ เพื่อให้มีผลบางอย่างทางกฎหมายกับคุณพิธาโดยตรง ผมรู้สึกสะเทือนใจที่มีความพยายามทำให้ ITV ฟื้นคืนชีพเพื่อมีจุดประสงค์เป็นเครื่องมือทางการเมืองอ อีกครั้งเพื่อขัดขวางการทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรและนายกรัฐมนตรีของนายพิธา ที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนผมจึงอยากเรียกร้องในฐานะอดีตคน ITV ที่เคยประสบชะตากรรมต้องตกงานและเจ็บปวดกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองห้าห้าศูนย์ ขอให้หน่วยงานต่างๆให้ความเป็นธรรมกับนายพิธา และพิจารณาอย่างรอบคอบตามหลักของกฎหมายที่มีนิติรัฐและนิติธรรม เพราะมิใช่แค่อดีตคน ITV อย่างตนที่เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เป็นการใช้กระบวนการกฎหมายมาทำลายความตั้งใจทำงานทางการเมืองของคุณพิธา และทำลายความเชื่อมั่นและศรัทธาที่ประชาชนได้เลือกตั้งให้ความไว้วางใจพรรคก้าวไกลและคุณพิธาอีกด้วย รวมทั้งจะทำให้ในวงการกฎหมายซึ่งปัจจุบันตนก็ทำหน้าที่ในฐานะทนายความและนักกฎหมายคนหนึ่งว่า หลักนิติรัฐและนิติธรรมที่ควรจะเป็นและเป็นกรณีศึกษาอีกครั้งหรือไม่ และเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่ห้ามถือครองหุ้นสื่อแท้ที่จริงเพื่อการป้องกันผลประโยชน์และส่วนได้เสียทางการเมืองหรือ ใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองมากกว่าทั้งนี้พรรคก้าวไกลโดยนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคจะนัดแถลงข่าวเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายหลังข่าวสามมิติเปิดคลิปการประชุมผู้ถือหุ้น ITV ปรากฏชัดว่าบริษัท ITV ไม่ได้ดำเนินกิจการสื่อซึ่งไม่ตรงกับเอกสารรายงานการประชุม